แอฟ ทักษอรเล่าที่มาชุดแซ่บดูคอนเสิร์ต ทริปนี้แม่ตั้งใจสานฝันเพื่อน้องปีใหม่ นางเอกสาวแอฟ ทักษอรตั้งใจพาลูกสาวน้องปีใหม่ไปเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ด้วยการดูคอนเสิร์ตของศิลปินดังระดับโลก Taylor Swift ที่ประเทศสิงคโปร์ ล่าสุดแม่แอฟนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงงานนี้ว่า สนุกมากไปเพื่อลูกสาวโดยเฉพาะ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาอยากดู ซึ่งเขาคิดว่าเราไม่พาเขาไปก็เลยไม่เคยคิดจะขอ นี่ก็เป็นแม่ที่ยิ่งลูกไม่ขอก็ยิ่งอยากให้ ทริปนี้ลูกสาวคือแฮปปี้เอนจอยสุดๆ ในส่วนแฟชั่นแม่สายเดี่ยวกระโปรงสั้นนั้น แอฟนั้นก็ได้บอกว่าใส่อยู่แล้ว แต่อันนี้อาจจะแปลกที่มันเป็นเรื่อม จริงๆไม่มี อยากใส่เป็นคู่แม่ลูกกัน เราก็ช่วยๆกันเลือกยอมรับว่าไม่เคยเห็นตัวเองในลุคนี้เหมือนกัน ที่แต่งก็เพราะลูก เราไปเอนจอยกับเขา เราก็อยากให้เขารู้สึกว่าเราเต็มที่กับเขา เราเป็นเพื่อนเขาได้ เราไม่ได้ปล่อยให้เขาไปกับเพื่อน เราก็ต้องเป็นเพื่อนกับเขา ในบางจังหวะก็เป็นพี่สาว บางจุดก็ต้องฮึบกลับมาเป็นแม่ มีหลายร่างมาก แปลงหลายร่างมาก ได้เลยค่ะว่าลุคนี้ของแม่แอฟนั้นน่ารักสดใสมากๆเลยล่ะค่ะ แบบเนี้ยต้องให้น้องปีใหม่ช่วยแปลงโฉมให้คุณแม่บ่อยๆแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ